ไปนะครับ เป็นระบบจำนวนเต็มนะฮะจำนวนจำนวนเต็มนักเรียนจะต้องรู้เส้นจำนวนก่อนนะครับ โดยจะมีเต็มศูนย์ฝั่งนี้ก็เต็มบวก ฝั่งนี้ก็เต็มลบนะฮะลบหนึ่งลบหนึ่งอ่ะบวกหนึ่งบวกสอง อันนี้ก็ลบสองนะฮะถ้าวิ่งขวามือเต็มบวกซ้ายมือเต็มลบนะครับนะมีอยู่สามจำนวนนะฮะทีนี้การใช้เส้น จำนวน ในการคิดคำนวณนะฮะ คิดคำนวณนะฮะหนูดูนะตัวอย่าง นะครับ จงหา จำนวน ห้าจำนวน นะครับ จงหาจำนวนห้าจำนวนต่อจากศูนย์ โดย ลดลงทีละสาม ลดลงทีละสาม หลักนะฮะหลักจับหลักให้ถูกนะ ถ้าคำว่าลดลงเนี่ย ให้ไปทาง ซ้าย ถ้าเพิ่มขึ้น ไปทาง ขวามือ ข้อนี้ก็ง่ายมากนะฮะนักเรียนก็เขียนเส้นจำนวนมา ศูนย์อยู่ตรงนี้ทางขวาจะเป็นบวกทางซ้ายลดลงสาม มาอย่างนี้ก็คือลบอะไรลูกลบสามมาอีกลบหก มาอีกลบเก้ามาอีกลบสิบสองมาอีกลบสิบห้านะครับ นะเพราะนั้นตอบอะไรบ้างลูกลบสิบห้าลบสิบสองลบเก้า ลบหกลบสาม ตามทันนะฮะโอเคนะครับโอเคครับ